สวัสดีค่ะ ก็วันนี้พาเพื่อนๆมาให้อาหารปลาหางนกยูงสายพันธุ์หูช้างกันนะคะ ปึ๊บ มีอยู่ตัวหนึ่งนะคะทุกคนที่หูใหญ่ สวยค่ะ ตัวผู้เนี่ย ที่เหลือยังไม่ค่อยออก สีเท่าไหร่นะคะ อันนี้เลี้ยงไว้ในกะละมังนะคะ เพื่อนๆเลี้ยงไว้ดูเล่นนะ ประดับหน้าบ้านไว้เพราะว่า ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนถ้าเลี้ยงปลาหางนกยูงไว้ มันก็จะดีนะคะทุกคน ร่มรื่นดี ชอบมานั่งดูปลาแหวกว่าย มันจะมีตัวผู้อยู่ตัวหนึ่งที่แบบ หูเขาใหญ่แล้วค่ะ แล้วก็สีเข้มสวยดี ไล่ผสมพันธุ์ใหญ่เลย ในนี้ตัวเมียจะเยอะ อาหารจะให้วันละครั้งนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่ ทุกคนนะคะว่าจะให้วันละกี่ครั้ง แต่ปุ้ยให้แค่วันละครั้งเพราะว่ากันน้ำเสียด้วยจ้ะ มันมีตัวแม่ ตัวที่พร้อมจะออกลูกอ่ะ เขาจะชอบมา อยู่แถวๆใบผักบุ้งนี่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ใบผักบุ้งเนี่ยช่วยกันตัวเล็กๆได้ ปลาหางนกยูงเนี่ยมันกินลูกมันเองนะคะทุกคน ถ้าเราไม่มีที่ บังที่กันให้เขาน่ะ ลูกปลาหางนกยูงตัวเล็กน่ะจะโดนกิน เปอร์เซ็นต์รอดน้อยมาก อาจจะสัก ออก 40 ตัวจะเหลือสัก2ตัว เผลอๆก็ไม่เหลือเลยแหละค่ะ ตัวใหญ่มันกินหมด ถ้าเราอยากให้ลูกมันเหลือเยอะๆอยากได้ลูกเยอะๆเราก็ต้องมีอย่างปลูกพวกใบบัวผสมไปนะคะ แล้วก็มีพวกสาหร่ายอะไรอย่างเงี้ยไว้เขาหลบ เวลาเขาออกมาอย่างเงี้ยใหม่ๆอ่ะ เขาจะได้หลบได้ กะละมังก็เป็นกะละมังเก่านะคะทุกคนเราไม่ได้ซื้ออ่างอะไรมานะ เนี่ยก็มีแตกมีอะไรแต่ว่า ไม่รั่วไม่อะไรอ่ะก็โอเค ไม่รั่วแล้วเราใส่หินไป ประดับไปค่ะ ใส่หินไว้ น้ำนี่ก็ เป็นน้ำธรรมชาตินะคะน้ำบ่อ ไม่ได้ใช้น้ำประปาที่นี่ไม่มีน้ำประปานะคะทุกคน รู้สึกว่าปลาก็ เหมือนจะเข้ากับสภาพ น้ำที่นี่ได้นะคะทุกคน ไม่มีเป็นโรคเลยนะคะส่วนใหญ่ปลาหางนกยูงอ่ะถ้าหน้าฝนเนี่ยโรคจะเยอะ ถ้าเลี้ยงแบบน้ำประปา เลี้ยงในบ่อปูนอะไรแบบนี้นะคะทุกคน มันจะป่วยง่าย อย่างนี้มันเป็นน้ำบ่อน้ำธรรมชาติ ปุ้ยว่ามันก็คงจะกร่อยนะเนี่ยน้ำอ่ะ กร่อยนิดนึงแหละ เพราะปลาหางนกยูงปุ้ยยังไม่มีตายยังไม่มีป่วยเป็นอะไรเลย ค่ะก็คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม ปลาหางนกยูงสายพันธุ์หูช้างแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ปุ้ยด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ